คนเกิดวันอาทิตย์ ด้านการงานคุณจะประสบความสำเร็จดังที่ใจมุ่งหมายไว้ ในด้านการเงินรายจ่ายแต่ละอย่างที่เข้ามาในช่วงนี้นั้นไม่ไกลเกินตัวเอง ในด้านความรักยังเหมือนเดิมครับคนมีคู่คุณควรที่จะพูดคุยปรับความเข้าใจกันบ้างก็ดีนะครับต่างคนต่างนิ่งเฉยแบบนี้ไม่ดีเลย ส่วนคนโสดคุณเป็นคนมีเสน่ห์ใครๆก็อยากรู้จักมีคนมารักคุณแต่คุณเองจะเลือกใครดี คนที่เกิดวันจันทร์ ด้านการงานสิ่งต่างๆที่คุณได้ลงทุนลงแรงทำไว้ก่อนหน้านี้แล้วนั้นกำลังจะเป็นจริงในไม่ช้านี้ ทางด้านการเงินไม่มีปัญหาแต่อย่างใดแบบว่าช่วงนี้โล่งใจดีจัง ในด้านความรักคนมีคู่อยู่แล้วความสัมพันธ์ดีอยู่ใกล้กันแล้วรู้สึกอุ่นใจดีจุ๊บๆส่วนคนที่โสดเหมือนเดิม ยังคอยดูใจกันอยู่แบบนี้อีกนาน คนเกิดวันอังคาร ด้านการงานช่วงนี้คุณรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานแล้วยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆเข้ามากวนใจอีกขอให้สู้เข้าไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ ในด้านการเงินช่วงนี้มีรายจ่ายเยอะอยู่เหมือนเดิมครับแต่ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องหนักใจครับถ้าไม่มีอะไรเข้ามาเพิ่มไปกว่านี้อีก ส่วนความรักเหมือนเดิมครับคนมีคู่ความสัมพันธ์ดีคอยดูแลเป็นห่วงเป็นใยกันส่วนคนโสดมีเกณฑ์จะได้พบกับคนรักที่อยู่ไม่ไกลกันเร็วๆนี้ คนเกิดวันพุธ ด้านการงานช่วงนี้คุณเองอยู่ในช่วงที่ดีมากมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงเพราะมันเป็นความสามารถเฉพาะตัวของคุณเอง ส่วนการเงินต้องมีเรื่องให้จ่ายมากและทันทีแบบเข้ามาออกไป ทางด้านความรักคนมีคู่อาจจะเบื่อๆกันบ้างเกี่ยวกับด้านความคิด ส่วนคนโสดก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิมเพราะคุณเองไม่มีเวลาที่จะคิดเพราะชีวิตวุ่นอยู่กับงาน คนเกิดวันพฤหัสบดี ด้านการงานคุณจะสำเร็จสมหวังในเรื่องการงานดีคุณควรแบ่งเวลาไปทำบุญบ้างก็ดีนะครับ ในด้านการเงินคุณมีเรื่องที่ต้องใช้จ่ายมากเหมือนเดิมแม้จะเริ่มเดือนใหม่ ส่วนความรักคนมีคู่มีความสุขกับความรักที่ลงตัวดีเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนคนโสดความรักจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว คนเกิดวันศุกร์ ด้านการงานแม้ว่ามันจะเหนื่อยหน่อยกับปัญหาแต่สุดท้ายแล้วมันก็นำพาคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอน ในด้านการเงินคุณมีรายได้มาจากหลายทิศทางอย่างต่อเนื่องณเวลานี้ ส่วนความรักช่วงนี้คุณทั้งสองมีเรื่องให้ต้องห่างเหินกันเป็นเรื่องปกติไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสดช่วงนี้อยู่คนเดียวไม่มีความรักนี้มันสบายใจดีเพราะช่วงนี้มีเกณฑ์โดนหลอก คนเกิดวันเสาร์ ด้านการงานสำเร็จไปได้ด้วยดีไม่มีอุปสรรคแต่อย่างใด ด้านการเงินช่วงนี้ดีหน่อยพอมีรายได้เข้ามาบ้าง ส่วนความรักคนที่มีคู่แล้วก็รักกันเหนียวหนึบแบบว่าโลกนี้มีเราแค่สองคนส่วนคนโสดจะได้พบรักกับคนที่ดีอนาคตไกล